เราจะให้ดูสุนัขที่มีเห็บเต็มตัวนะครับ นี่เลย โอ้โห น่าสะพรึงกลัวมาก อันนี้เป็นเห็บตัวที่พร้อมจะวางไข่นะครับ ถ้าหลุดเป็นตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะวางไข่ได้เยอะเลยทีเดียว เป็นพันๆตัวเลยนะ เราจะต้องกำจัดเห็บออกจากตัวสุนัขนะครับ โดยใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรสูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ที่ช่วยในการลดเห็บหมัด ลดผื่นแดงผื่นคันจากการที่โดนเห็บหมัดกัดด้วยนะครับ แล้วก็มันต้องใช้คู่กับน้ำยากำจัดเห็บหมัดนะครับ ช่วยในการกำจัดเห็บหมัดออกจากตัวน้องนะครับ พี่ช่างก็จะอาบน้ำด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรก่อน สามถึงสี่ ครั้งเลยนะ เพราะว่าน้องจะมีเห็บหมัดเต็มเลย แล้วก็ใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดราดอีกทีหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับการใช้เป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เห็นตรงคอไหม นั่นแหละฮะ ยังเยอะอยู่เลยนะครับ ขนาดที่ช่างดึงออกให้แล้วเยอะแล้วนะ ก็ยังมีอยู่เต็มตัวเลย ควรจะกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บริเวณบ้านนะครับ ออกด้วยนะ การใช้เป็นน้ำยากำจัดเห็บหมัดก็ได้ครับ ใส่บัว ฝักบัวนะครับ ราดรดบริเวณที่อยู่ ใกล้ๆกับที่อยู่ของสุนัขก็ได้นะครับ แต่เอาสุนัขออกก่อนนะ หรือว่าใช้เป็นสเปรย์กำจัดแมลงสาบฉีดพ่นก็ได้ เพื่อเป็นการกำจัดเห็บหมัดที่แอบซ่อนอยู่นะครับ เวลาที่ร้านกำจัดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขออกแล้วเนี่ย มันอาจจะกลับมาขึ้นอีกนะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านมันก็จะมีตัวที่ยังแอบซ่อนอยู่ หรือว่ายังอยู่ที่ไข่เป็นไข่เป็นตัวอ่อนพวกนี้ครับ มันก็จะกลับมาขึ้นตัวสุนัขทีหลัง อย่าให้น้องอยู่สภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่สามที่ต้องทำเลยก็คือใช้เป็นยาป้องกันเห็บหมัดไว้กับตัวสุนัขนะครับ จะเป็นแบบกินแบบฉีดหรือว่าแบบเหน็บหลังก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งตามระยะเวลาที่ ยานั้น กำหนดนะครับ แล้วก็ควรจะใช้ในปริมาณที่ฉลากยาตามฉลากยานะครับ ส่วนใหญ่จะอิงอยู่กับน้ำหนักตัวของสุนัขนะครับ ก็จะใช้ในปริมาณนั้น เห็นไหมครับ เยอะอยู่เลย อย่า อย่าให้น้องอยู่ในสภาพแบบนี้นานๆนะครับ พี่เห็นตาน้องขุ่นและน้องเป็นตาเป็นฝ้าน่าจะแก่แล้วนะ เพราะว่าถ้าเห็บหมัดกัดเยอะๆเนี่ย มันจะเสี่ยงต่อการเป็นโรค <laughs> น้องดุนะก็เลยได้ใส่คอลล่าไว้ อย่าดุกันสิลูก เป็นโรคพยาธิในกระแสเลือด หรือว่าเป็นพวกโลหิตจางได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้มีเห็บหมัด เกาะกินตัวน้องเยอะขนาดนี้นะ เห็นไหมครับ อืม ยังกระดุกกระดิกอยู่เลยเห็นไหม นี่ไอตัวตรงกลางน่ะ โบกขาอยู่เลย อ่า แล้วก็เวลาที่เราเจอเห็บหมัดนะครับ ดึงออกมาจากตัวสุนัขเนี่ย อ่า เราอย่าเอาไปบี้ให้มันแตกนะครับ เพราะมัน มันอาจจะยังมีไข่ที่อยู่ในท้อง และอาจจะเป็นการกระจายพันธุ์ได้ เพราะฉะนั้นจับมันแช่น้ำไปเลยนะครับ มันจะได้จมน้ำไปเลยนะ อย่าเอาไป อย่าเอาไปบี้นะครับ อันนี้คือเตือนไว้เดี๋ยวมันจะกระจายไข่ นะครับเผื่อไข่มันยังไม่ฝ่อ และอาจจะฟักออกมาเป็นตัวได้ทีหลังนะ โอเคครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังปัญหาเรื่องเห็บหมัดนะครับ ปรึกษาเราได้ครับ น้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ มีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วย ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ
หนูไม่ได้เอามาไว้แต่
พี่ช่างหยุดหลายวันนะ เพราะว่าไปทำวัคซีน วัคซีนป้องกันโรคโควิดนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ จนเปิดได้อีกทีวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เปิดได้เมื่อวานนี้ มีอาการไข้นะครับ นะครับผม ตอนนี้เปิดได้ปกติแล้วนะครับ แล้วก็กำลังตามคิวที่ลูกค้าจองไว้นะครับ ถ้า เดี๋ยวเขาโทรหาลูกค้า ถ้าท่านใดท่านไหนที่สนใจจองคิวไว้นะครับ ลงลง คิวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะจัดคิวไว้ให้นะครับ โทรมาจองคิวกันได้ที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างจะใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับ ตอนนี้มีวัคซีนแล้วสองเข็มนะครับ มีใบรับรองวัคซีนแล้วพี่ช่างจะได้ออกไปทำงานจิตอาสาได้นะครับ ไปต่างจังหวัดได้ประมาณนั้นนะ เพราะว่า จริงๆงานจิตอาสามันก็อยู่ในพื้นที่ชนบทเป็นพื้นที่ปิดนะ แต่ว่าเวลาที่เราเดินทางอ่ะบางทีเราต้องใช้รถโดยสาร ถ้าเราไม่มีวัคซีนไว้กับตัวมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เราก็จะต้อง รอวัคซีนให้ครบก่อน แล้วก็ถึงจะออกไปทำงานจิตอาสาได้ ตอนนี้วัคซีนครบแล้วนะครับ ก็คาดว่าจะได้ออกไปทำงานจิตอาสากับพี่แอดดี้เกรียงไกรได้สักทีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ขอบคุณครับ